สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยทีเด็ดเฮียเหมา วันนี้จะมาวิเคราะห์บอลกรีซคัพคู่โอลิมเปียกอสพบกับ พี เอ โอ เค ซาโลนิก้าในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาเที่ยงคืนตรงของบ้านเราครับ เจ้าบ้านโอลิมเปียกอสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ พี เอ โอ เค ซาโลนิก้า สถิติการพบกันของทั้งสองทีม สิบ นัดหลังสุดรวมทุกรายการ เป็นโอลิมเปียกอสชนะ สี่ พี เอ โอ เค ซาโลนิก้าชนะ สาม และเสมอกันไป สาม เกมครับ เจ้าบ้านโอลิมเปียกอสสถิติ สิบ นัดหลังสุดรวมทุกรายการ เป็นการชนะ สี่ เสมอ สาม และแพ้ไป สาม เกมครับ ผลงานก็ยังดูทรงๆอยู่ มาฝั่งของทีมเยือน พี เอ โอ เค ซาโลนิก้ากันบ้าง สถิติ สิบ นัดหลังสุดรวมทุกรายการ เป็นการชนะ ห้า เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ และผลงานช่วง สี่ นัดหลังสุดรวมทุกรายการ เป็นแพ้ สาม เสมอ หนึ่ง ถือว่าฟอร์มตกอย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียว จากสถิติของทั้งคู่ เฮียขอเอียงไปที่โอลิมเปียกอส ถึงผลงานจะไม่หวือหวา แต่ก็ยังดูทรงๆอยู่ เทียบกับทีมเยือน พี เอ โอ เค ซาโลนิก้าในตอนนี้แล้ว ถือว่าดีกว่าพอสมควร โอกาสจะคว้าชัยเก็บสามแต้มในบ้าน คงไม่ใช่งานยากเท่าไหร่ สรุปแล้วเฮียเหมาคนนี้ขอพาทุกคนเลือกเชียร์ โอลิมเปียกอส